คุณแม่เตรียมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วค่ะ เรียกได้ว่าแม่แตงโมหรือนางพนิดา ไม่ติดใจกับคดีอาญา คดีแพ่งรับเงินสด 400,000 แคชเชียร์เช็คฉบับละ 800,000 2 ใบ รวมกันเป็น 1.6 ล้าน รายได้เดือนเดือนละ 30,000 บาท ระยะเวลา 20 ปี ยอดรายได้นั้นตกต่อสู่ทายาท ทางด้านของแซน วิภาพัฒน์และกระติกยังคงมอบต่างหูเพชร ที่ไม่ได้ระบุมูลค่าให้กับแม่แตงโมต่อหน้าศาล เช่นเดียวกันล่าสุดแม่นิดาเองที่มานั่งเปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ทางช่องไทยรัฐ 32 ผู้สื่อข่าวเองก็พูดคุยกับคุณแม่ค่ะ โดยพูดถึงแก๊งที่อยู่บนเรือได้คุยกับแม่เพิ่มเติมไหม อนาคตคุณแม่อยากได้อะไรอยากทำอะไรให้บอกเลย เดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่าง ถ้ามีการร้องขอไม่รวมยอดเงินเนี่ยก็9 ล้าน 2 อยากได้อะไรเพิ่มขอให้บอกปอลงเป็นบันทึกมีลายเซ็น เช่นแม่อยากได้รถใหม่เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้ แม่ก็บอกเขาแล้วปอก็บอกว่าเล็กน้อยเพราะรถราคาไม่มาก คุณแม่จะเปลี่ยนรถใหม่ รถโตโยต้ารุ่นล่าสุด เล็งมานานแล้วอยากเปลี่ยนรถใหม่ บอกปอไปแล้วเพราะว่ารถของน้องโมใหญ่ไปสำหรับแม่ ทุกวันนี้คุณแม่ใช้รถน้องโม แต่ขับไม่ค่อยถนัดอยากได้รถใหม่ ปอบอกเล็กน้อยไม่รวมกับ 9.2 ล้าน ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมเป็นพรีเซนเตอร์รถให้กับปออีกด้วย เพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณแม่เองเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ